อยากกินทำเองแบบนี้คุ้มมากๆเลยค่ะ แป้งหนึ่งโลหกสิบกว่าบาท ทำครึ่งโลได้แบบนี้เลยนะคะ โอ้โห ได้ออกมาแบบยาวๆเลยค่ะเพื่อนๆ ชอบแบบนี้มาก สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับวิธีการทำปาท่องโก๋สูตรง่ายๆ แบบว่าไม่ต้องเสียเวลาผสมแป้งให้ปวดหัวเลยนะคะ เจ๊ปานได้แป้งสูตรปาท่องโก๋แบบสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ อันนี้คือหนึ่งกิโล แต่นี่ทำครึ่งโลเอง โอ้โห เมื่อกี้หักมาแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูว่าอร่อยแค่ไหนกินกับ เอ่อ นมนะคะ นมข้น หรือจะเป็นสังขยาอะไรก็ได้นะคะ อื้อหือ กรอบอร่อยมาก วิธีทำแสนง่ายเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ วันนี้เจ๊ปานได้แป้งปาท่องโก๋สำเร็จรูปนะคะ เขาก็ปรุงรสอะไรมาเรียบร้อยละ เป็นแป้งแบบแป้งแห้งๆสำเร็จรูปแบบนี้ เขาก็มีส่วนผสมต่างๆให้เราทำในหนึ่งถุง แต่เจ๊ปานทำไม่หมด ก็เลยแบ่งเป็นครึ่งโลนะคะ อันนี้หนึ่งโล แบ่งเป็นครึ่งโลก็คือประมาณครึ่งถุงนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาผสมแป้งก่อน ใส่ลงไปในโถปรุงเลยค่ะ สิ่งที่เขาให้มาก็เป็นยีสต์ผงสำเร็จรูปแล้วก็แอมโมเนียนะคะ เจ๊ปานจะใส่ครึ่งถุงเหมือนกัน เพราะว่าส่วนผสมก็คือครึ่งหนึ่งของทั้งหมดที่มีนะคะ ใส่ไปเลย และน้ำเปล่าที่เขาให้ใส่ เราก็ใส่ครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะคะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลย นวดแป้งจนเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาบอกว่าให้พักแป้งทิ้งไว้หกชั่วโมงที่อุณหภูมิห้อง เราก็ปิดฝาพักทิ้งไว้ก่อน ตอนนี้แป้งก็ขึ้นฟู โอ้โห ดูสิคะเพื่อนๆ เจ๊ปานก็มีเคล็ดลับทำให้เวลาเรา เอ่อ ปั้นแป้งหรือว่าตอนหั่นแป้งเนี่ย มันจะไม่ติดกระทะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้เนื้อแป้งเนี่ยเขามีความ เอ่อ ชุ่มชื้น แล้วก็มีความมันในการที่จะไม่ติดกันนะคะ เราก็นวดต่อให้ เอ่อ ไอ้ฟองเนี่ย ฟองอากาศเนี่ยเขายุบตัวลงก่อน จากนั้นเราจะนำแป้งแห้งๆมาโรยลงที่เขียงแบบนี้นะคะ และนำแป้งปาท่องโก๋มาปั้นเลยค่ะ แผ่ให้แป้งเป็น เอ่อ แบนๆแบบนี้นะคะ อื้อหือ บอกเลยเนื้อแป้งนุ่มมาก ได้แบบนี้เราก็หั่นให้เป็นชิ้นๆ พอดีพอดีอย่างนี้นะคะ ใช้ตะเกียบชุบน้ำนะคะ เราจะแปะน้ำลงไปที่ตัวปาท่องโก๋ อันเว้นอันนะคะ และนำปาท่องโก๋สองตัวมาประกบกันแบบนี้ เสร็จแล้วเปิดแก๊สนะคะ ไปทางแรงนิดนึงนะคะ ไฟกลางไปทางแรง ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันสำหรับทอดค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนำปาท่องโก๋ลงทอดเลยนะคะ โอ้โห ได้ออกมาแบบยาวๆเลยค่ะเพื่อนๆ ชอบแบบนี้มาก เนื้อยาวๆแบบเนี้ย ทอดออกมาแล้วฟูมากเลย ตัวยาวแบบนี้ชอบมากๆ เจ๊ปานจะทอดแบบไม่เหลืองกรอบมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บไว้สำหรับเอาไว้ในตู้ช่องฟรีซ แล้วก็จะกินนานๆ จะทานทีก็เอามาอุ่นในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เราก็ทอดแค่พอประมาณแบบนี้ และนี่คือปาท่องโก๋จากแป้งสำเร็จรูป นี่เจ๊ปานทำแค่ครึ่งโลเองนะเนี่ย เหลืออีกครึ่งหนึ่ง โอ้โห กินได้แบบทั้งเดือนอ่ะ อันนี้คือเยอะมากๆเลยนะเนี่ย อยากกินทำเองแบบนี้คุ้มมากๆเลยค่ะแป้งหนึ่งโลหกสิบกว่าบาท ทำครึ่งโลได้แบบนี้เลยนะคะ เจ๊ปานเอามาจิ้ม เอ่อ นมข้นหวานนะคะ กรอบอร่อยนุ่ม หืม สะใจเลย ทำเยอะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเจ๊ปานจะเก็บใส่กล่องแบบนี้ แช่ช่องฟรีซ และเดี๋ยวเอามาอุ่นกินนะคะ กินได้ทั้งเดือนเลยค่ะ ใครอยากทำบ้าง เดี๋ยวรายละเอียดเจ๊ปานจะใส่ไว้ให้ใต้โพสต์ แล้วก็ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ